สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ Welcome back to Thip channel ซึ่งในตอนนี้เนาะพี่น้องหลังจากที่ฮอดบ้านแล้วเนาะ ซึ่งมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ดำนามื้อสุดท้ายอีก แต่ว่าที่มันสิไปเอาเครื่องมาก่อนเนาะ เพราะว่าพางมาหลายมื้อแล้วยังบ่ทันได้ไปเอา เครื่องฮอดก่อน <laughs> เครื่องฮอดก่อนทิพย์เนาะ พระอาจารย์จากฝั่งไทยเนาะฝากเครื่องมา
แล้วก็มีเครื่อง
แล้วก็มีเครื่องมาแต่
จากเวียงจันทน์
เวียงจันทน์เนาะ มาฮอดแล้วเนาะพี่น้อง ไปเอามาไว้ก่อน <laughs> ย้านคนส่งเขาสิคองเนาะ
บินอยู่นะมันก็มีเลยที่เนาะกูส่งเคยส่ง
หกแก๊สบ่ห้าแก๊ส
หา
ห้าห้าหรือหกเกาะ ไปเบิ่งบิลก่อน
แล้ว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 
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแสนห้าสิบพันต่อ
อย่าเลย
พันแดก็ยังมานำ ค่าขนส่งห้าแสนห้าสิบพัน ถูกอยู่หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสองบาท สองบาทเนาะ อัน
แก๊สก็หกแก๊ส
หกแก๊ส พระอาจารย์บอกว่าอันคันมันแพงละเพิ่นสิส่งเงินมาจ่าย <laughs> แล้วมื้อนั้นบอกว่าเดี๋ยวเบิ่งกวดเบิ่งก่อนว่าเงินน้ำมันยังยังบ่คันมีเงินน้ำมันแล้วก็สิเอามาจ่ายตัวนี้ แต่ว่ากวดเบิ่งแล้วเนาะบ่มีเงินค้าง เงินเงินน้ำมันจ่ายเมื่อแต่ก่อนสิไปเวียงตอนนั้นเนาะ ก็เอาเงินสำรอง เงินทิปสำรองจ่ายไปก่อน แจ้งพระอาจารย์ไปแล้วแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้อ่านเทื่อแพนด้าก็มา
แพนด้าแพนด้ามาใจนี่แพนด้า
แพนด้าบ่ทันได้อาบน้ำบ่ให้นั่งในมัด
ช่วงนี้อาบน้ำพ่นบ่เผาอาบดอก
สี่กล่องป้าเปียกเลยค่ะเนาะน้ำเปียกเลยค่ะย่องย่องนี่ก็ได้บ่ตะกี้เอื้อยเคยติดต่อไปแล้วเขาแบบมันยุ่งยากโพดก็ยาแหละ
เป็นอะไร
ต้นเรื่องอ่ะคนส่งนี่นะ เห็นว่าลดได้ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์อยู่แต่ว่าเห็นตอนนั้นเขาว่าสิเฮ็ดเอกสารมาให้เอื้อยเซ็นแต่บ่เห็นเขาเฮ็ดมาเลย
อืมมันมันหลายขั้นตอนแม่นบ่
หลายขั้นตอน
หนึ่งสองสาม เพราะว่า เพราะว่ามันมีโครงการอันหนึ่งนะมันอยู่ห้วยโฮงค่ะแต่ว่ามันมีแบบว่า แบบว่าได้ว่าแบบว่าเขาอันเฮ็ดได้หั้นนะสำหรับอันโครงการลงสาขาห้วยโฮงนั่นคือแบบว่าฝากฟรีหยังนี่แหละ
บ่
แต่ว่าเขาน่าจะไล่กันหยังเพราะว่าสาขาเครื่องแบบ
เออเออเราว่าอยู่ลาวหั้นฟรีได้แต่ว่าอยู่ไทยหั้น อาน่ะได้เสียค่าแต่ว่าอาจจะลดได้ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า เพิ่นเฮ็ดอืมเพิ่นว่าสิเฮ็ดอันน่ะเอกสารมาให้เอื้อยเซ็นแล้วแล้วเลยหั้นนะเอื้อยก็บ่ได้ตามเลย เดี๋ยวนี้น้ำหนักขึ้นบ่
ใช้รุ่นรุ่นแต่เก่าเท่าไรมีคนไทยเบิ่ง
สี่สิบแปด
สี่สิบแปดตอนนี้
บ่บ่ได้ขึ้นสี่สิบเจ็ดตอนนั้นตอนสิไปนะ
เดี๋ยวสี่เจ็ดขึ้นโลนึง
ขึ้นโลนึงบางทีมันอาจจะขึ้นแต่มันลงมั้ง หรือแนวใด
ก็อวดได้เอามา
อ้วนบ่ เออ แต่น้ำหนักบ่ได้ขึ้นนะ อ่าตอนนี้ทำมาแล้วเนาะ จุดที่หนึ่งยังอีกจุดหนึ่งเนาะพี่น้อง
ผงอรุณ
พุงอารุณไกลๆกันนี่ อันนี้มีไส้
มีบินเลยที่ละเออเอานะให้เข้าเบิ่งกันคือสิได้อยู่ขอความมึงส่งมานะ
เออเหล็กหับ
นะ
ฝนตกขนาดเลยเฮ็ดปวกออกเสื้อเนาะฝนตกปานนี้
เอาอีกแล้ว
ใกล้ๆกัน เอาเครื่อง โอ้บ่แม่นตัวอันนั้นบ่ เป็นเสื้อผ้าบ่
น่าจะแก๊ปใหญ่ได้เป็นเกิบ
แม่นบ่ตัวนั้น
เลยมันมาหอดเออมันมีอะไร
ตัวนี้บ่
นี่แหละ ตัวเจ็ดพัน เจ็ดพัน
สาวเจ็ดพัน อันนี้เพิ่นเฮ็ดฝากมาบริจาคต่อ
บริจาค เป็นเกิบ
ไปได้แล้วเนาะ ตอนนี้มาหอเทือนไปทีมหอยเนาะพี่น้อง <laughs> ให้ชิมาเริ่มแกะเนาะว่าพระอาจารย์ฝากยังมาแน่หกกล่องเนาะแล้วก็อีกอีก กล่องหนึ่งห่านแป้งสุดนิวงเนาะ ส่งมาให้อ่ามาลุ้นกันว่าแต่ละกล่องแล้วก็ของ ห่านแป้งสุดนิวงส่งยังมา มีดคัตเตอร์แม่เจียมใจส่งให้ก็ไว้ดีดีหาจะบ่เห็น ไปใส่ตัวนี้ก่อน อ่า ป้ารู้ฮู้แล้วบ่ว่าฝากหยังมานี่
ป่าว่ายังป่ะ ป่าว่าเขาผังยังมา
มีฮู้อ่ะ อ่ะ
ขนมบ่
เด็กขนม
ขนมขนมนี่
อ่าขนมเนาะ
มีขนมหมดเหรอ
แม่นอ่ะลองแกะออกมาเดี๋ยวสิ แกะทีละกล่อง
เอามาเบิ่งดูป่ะ
รีวิวออกมาแม่มีหยังแน่แม่
เอามาแม่มีขนมยังแน่
ขนม
ไปไป
ขนม ว่างนั่นแหละ
อ่าเบิ่ง ดึงออกก่อนมาก่อนอันแกะ เอออ่าเถอะ
นี่นะนี่นะเบิ่งในโลกนี่นะนี่
อ่าเออไปไปเอาไป
นม
ที่
ไปเอา
นม
ขนม
แกะผู้เดียวตัวได้
นมนมนมป้า
อ่า
ตัวโตจะกินนมลาย
แกะเลยได้ช่างแกะเลยได้
แกะละ
เบิ่งหาตัวมันบ่หวานลูกหลานเนี่ย
ก็นี่เด้
อืม เออเอาตัวได้ลูกป้าตัวนี้ก็สิเอามาไม่แกะให้
นี่ก็
ขอซีมก่อนนะ
นี่ก็ขนม
น้องนิวเห็นแล้วอดบ่ได้เลย
น้องเนี่ยซีมก่อนเด้อ
ป้า เออมาไม่แกะให้มาลูกมา
พอดีเนาะเฮาสิเฮ็ดคอนเทนต์ไปแจกตามทุ่งนาเลย ช่วงนี้เป็นช่วงยามฝนเด้
คนพอดีแล้วนางตูนะจงขนมไว้กินเด้อ
เออเอาเมียนตัวนี้เออเมียน
ขายตูน
ดูนะ
สิกินตัวนั้นบ่ลูก
กับมันและหาคนงาน
สิกินตัวนี้บ่ลูกโอ้ยบ่มาเอาตัวไม้ให้
พอดีไปแจก <laughs> แจกอยู่บ่อนเฮ็ดเวียกบ่อนดำนาเลย
ไปทำหน้า
กินตัวนี้บ่ลูกโอ้ยมันหวานอันนี้กินบ่ได้
เนาะเอามาแดงแก้นนะ
อ่านี่ลูกข้างล่างกับนี่ลูก
อันนี้ก็ขนมคือกัน
แจ๊ก
นี่ไงเอาตัวนี้บ่
แจ๊กคือกระยากก็ได้
จักเลย หวานอันนี้ก็หวานลูกอันนี้ก็หวาน
ก็คือขนมนั่นเองเนาะพี่น้อง
แม่แม่เอาตัวนี้ให้กินมะ
จิ้มอยู่แล้วเด้
แกะให้เบิ่งก่อนแล้วก็จึง
กินก็ได้ละบ่
เอาไปแจก
กินโลด กินก็ได้บ่
จิ้มอยู่แล้ว
อันนี้ได้ลูกนี่ได้นี่แกะเลย
อ่ะเก็บออกมาเลยว่ามีอิหยังแหน่กวดเบิ่งก่อน
เออแกะแกะออกมา
ตัวใดมันแตกเขาก็เอาออกหั่นนะปะ
ต้องอ่านแกะเลยโมกินแม่นี่นี่ลูกนี่
เอา
เอากระตาเคี้ยวได้ได้มาใส่ได้
ไปเอากระต่ายเธอไป
เอา
ไป
เอานี่นี่นี่ เอา แกะทำมือกะทิ
อ่า
แกะไปเรื่อยๆแกะไปนะ
นี่เนาะพี่น้องอันนี้ก็ขนม แม่น้องนิวอันนั้นเอามันอยู่ตัวนั้นมาได้
สิกินอันนี้หันนิวเอ้ยลูกหาพอดีเป็นวัดได้นี่หา เรากินก็เป็นวัดเลย เป็นวัดเลยพอดีแล้วเราก็ไปแจกหมดเลย
แมนพอดีเอาไปแจก แจกตามทงไห้ทงหน้า <laughs> ประกาศด่วน ผู้ใดไปดำหน้า Thip Channel แจกขนมเลย
ลายขนาดแล้ว ทีมงานกับสิวางอยู่ประจักแล้ว
<laughs> ทีมงานก็สิได้วางอันนี้
พ่อเลยลูกพ่อแล้วบ่ได้ลูกบ่ให้เขามานะ
<laughs> มื้อนี้ทีมงานบ่วางเนาะ งานยังดำหน้าบ่แล้ว อ่ะ นี่เนาะพี่น้อง
ตักมา
ป้า หลายคือเก่า อ่ะ
ว้า
หลายแถหลายวาง
เนี่ยมีคือเก่าบ่เนี่ยมีคือเก่าเนาะ
บ่
nhàบ่มี
แยกมีบ่
จะสองเอาแยกมาหน่อยเอามี
เออก็ได้แยกมีออก
เออ แล้วที่แหนกมีนะพี่น้องมีก็ใส่จะมีเอ้า เออ
ตัวแกเอาสามตัวเลย
แกมทงบุกินจะทงบางนิว เดี๋ยววันแม่น้องนิวสิแหนกมีแล้วก็แหนกขนมเนาะพี่น้องมันจังสบายเวลาเขาไปแจก เออ มีมาใส่นี้เออ
แนนแนนทั้งนั้นเลย
ป้าเถอะ
เอามาเถอะนี่
ขนมหน่อยก็
ขนมบ่มีน้อง
ขนมหน่อยก็ใส่แต่ขนมหน่อยคืออันนี้ขนมแมวยาวหั่นดิแบบคือแบบนี้ใส่ต่างหาก แบบนี้ใส่ต่างหาก เนาะพี่น้องป้าเถอะ
เออเล่ทั้งนั้นเลย
เฮาไปแจกคนดำนาเนาะดำนาเมื่อยๆเด็กหน่อยแบบว่าพ่อแม่พาไปนาก็สิบ่มีบอนซื้อขนมดอกเนาะพี่น้องเขาก็สิไปแจกเพิ่น บ่ได้เด้ลูก
เฮาอ่ะขนมเฮาไปแยกก็ได้แล้วก็เฮาให้แบบเป็นหน่อยจับเอาเองเลยว่าเขาสิจับเอายังหั่นนะ
ว้าผมดูนี่นะ
มีแต่กวดเบิ่งว่ามีตัวแตกบ่
เดี๋ยวขนม แกะอีกแล้ว <laughs> แกะอีกแล้วแกะแล้วก็ลูกบ่กินนะลูก
มีบ่แยกก็อย่าดอกแล้วให้เขาจับเอาเอง
บ่
เบิ่ง
มีแต่กวดเบิ่งนอกว่ามันมีหยังแหน่
แม่นมันแตกบ่
ป้า ขนมพี่น้องเอ้ย
อ่าเดี๋ยวเราไปเอาขนมก่อน
เด็กน้อยบ้านเฮานี่ได้ทงหนึ่งสองทงกะดีใจแท้ๆเลยเด้ แกะลูกสิกินบ่
กับท้องย่าง
โอ้เฮาเฮาเฮาถอกลงนี่ก็ได้แล้วเฮาเก็บ
เออถูหญ้าถูหญ้าก่อน ถู
เรามาก
ของ
หญ้าก่อน
เลยเก๊
อืม
กวดเบิ่งมา
เอาเอานี่เอานี่ หวานแท้ๆได้ลูก
โจ๊กบ้าน
โจ๊กเอออันมีควิก ปลา โถ
นิ้วเอ้ย
นิ้ว ตะบากินกว่านิ้วก็ได้ นิ้วบุเอ๊ะ บ่ได้เด้ลูกลูกสิมาเฮ็ดแนวนี้บ่ได้เด้
เป็นไรละหมอก็มาจากแนวคิด
จับไม่จับเนี่ย
เต็มแก๊สอันเนี้ย
ใจต่างเนาะ
<laughs> ยาอะไรวะสิเอาไปให้เด็กน้อยเหลือกเอาเลยแบบเด้อ
ให้เด็กหน่อยเหลือเอาเองมีแต่
อืม ป้านิ้ว โอ้ลูกโอ้ ขลาดหดขนมบัดนี้ อ่านิ้วตบมือซ้ำเซยนิ้ว โอ้คันแต่
บ่มี
บ่มี
เบิ่งมันคือสิบ่มีเนาะ
แล้วก็แต่
แม่นแหละพ่นใส่แก๊สมาแบบนี้นะจะบ่มีตัวแตก ปลานิ้ว อิหยังอันนี้
อ่ะแล้วพวดบางนิ้วนี่เด้เนาะ
นี่ก็ขนม
ฮะ
พวดบางนิ้วไว้นี่
อ่าลายขนาด
มันบ่ได้กิน
ลายเนาะเพราะว่า
หลาย
เพราะว่าแต่เก่าค่ะเพิ่นฝากมาลายก่อนกับเพิ่นพาเครื่องอันเป็นโตอย่างนี้อันนี้
มีเครื่องเอออันนี้มีแต่ขนมล้วนๆเลย
เครื่องเดียวพี่น้องก็เลยลาย
ปลา นี่เราลุงเนาะเพิ่นสิไปแจก
เนาะพี่น้องอันนี้ค่ะกะเฮาแกะเบิ่ง เผื่อว่าตัวใดมันแตกอิหยังแล้วเราจึงได้เก็บออก แกะแล้วเราก็เก็บเข้าไว้แล้วก็มื้อนี้หันสิ สิไปดำนาเนาะ
ไปก่อน
แล้วก็สิ
แบง
เอาบางส่วนไป บางส่วนไปแจก ที่จริงเขาเอาไปหมดก็ได้ได้คันเฮาแล้วเขาก็ไปรอแจกก็ได้
โอ้ยอย่าให้นั่นลูก มันเก็บใส่ลูกเก็บใส่ใส่ป่าเธอก็อืมโอ้ยค่อยๆค่อยๆลูกค่อยๆต้องลูกค่อยๆอืมค่อยๆลูก
โอ้ย อินทผลัม
อืมขอเด้อ อ่าอินทผลัม
อันนี้ทุเรียนตินี่ นี่แม่
เรียน
แม่นบ่
ก็สวยงาม
อ่า
เอาเลยแล้ว
อ่าลายค่ะ เดโอวัลติน
เฮ้ยบุกี้ได้ลูกบุกี้ได้ลูกบุกี้ได้
ทิพย์มากินขนมอันนี้เนาะ อีหยังนี่
มีบ้างไหมจะเอาให้กินได้ลูก
บันบัน
เก็บไว้ได้จะได้ได้ได้ถึง
ปันบันหรือปันปัน
มันจะอ่ะ
ขนมถั่ว ลันเตาอบ
โอ
นี่มา
้
ได้ก็ได้ก็เก็บเอา
กินอันนี้
เพราะไปแล้วเขาจะอันนั้นได้
ป่าป่าอยากได้เอาโลดเก็บเอาโลด
เราเก็บเอา
บ่ได้ได้สิกี้เลยเลยบ่ได้ลูกบ่ได้
นี่เนาะพี่น้องแล้วแล้วตอนนี้ <laughs> ใจเบิ่งขนมเนาะอันนี้แม่น้องนิวเก็บไว้ให้หลานๆแล้วก็อันนี้ตัวที่ อ่าที่จะเอาไปแจกเนาะ
อันนี้ก็สิแบ่งให้เพื่อนตายก่อน
แบ่งให้กันตายนะ นี่เนาะพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกยังหกแก๊สคือเก่าเนาะเพราะว่ามันบ่ได้เรียบแบบเก่าเด้ <laughs> แล้วก็อันนี้ป้าเพิ่นสิเอาเมื่อเฮือนเนาะ
มาสอยทำหน้า
เมื่ออันนั้น
ลายถูกแล้ว
พาเข้าอยู่เฮือนบ่ได้แล้วเอาโลด ป่ายันยันหายว่าเอาลาย <laughs> อ่าเอาโลดป่าอันนาอยู่หน้าตัดโกนเด้พี่น้องเพิ่นมาสวยดำนาเนาะกำลังสิเดินทางกลับ
ซอยดำหน้า
อืม อ่ะพอดีแกขนมก็เลยแบบให้เพิ่นอยู่เอาขนมก่อนแล้วจึงกลับ นี่เนาะ อ่ะแล้วเป็นที่หอยสำหรับขนมบัดนี้เฮาก็สิมาเบิ่ง อ่าเกิบเนาะ อ่ะแล้วแล้วเนาะ สำหรับ ขนมเนาะบัดนี้เรามาเบิ่งโต๊ะนี่ มาเบิ่งของหานแป้ง สุดเนาะ
หันเป็นสุดนิวงเพิ่นก็
หานแป้งสุดนิวง
มาบริจาคคือกันอุ๊
ตอนนี้เครื่องบริจาคเรานี่เริ่มหลายแล้วสิได้ออกไป สิได้ออกไปแจกเนาะพี่น้องแต่ช่วงนี้ยามฝน
ครบทั้งขนมทั้งเสื้อผ้าทั้งอิหยังจังซี้
แม่นหลายเลย
แต่ว่า เด็กน้อยแต่ละคนเพิ่นก็จะบ่ได้ใหญ่เลย อ้าเกิบเจ้าหญิงลิซ่าโอ้หันใหญ่เนาะ โอ้
ป้า
อ้า
เกิบเจ้ายิง
รุ่นได้รุ่นเฮาก็ได้มีตินี่
รุ่นเฮาพี่แหละนี่
<laughs> เอ
นี่เนาะพี่น้อง
อ
เป็นแบบนี้
ใส่ออกงาน
ออกมาปลอม
ไปลินไปเที่ยว
ใส่เป็นทีมบ่
<laughs> ใส่อะไรอันนั้นเด้อ ป้า
โอ้ นี่เนาะ
มักใหญ่มีหลายสีโอ้ยมีคู่หน่อยคู่หนึง
เออคุณหน่อยนี่เป็นตาแพงขนาดปักป๊อกเนี่ย
เกิดลูก จักคู่อันนี้ หนึ่ง
โอ้นี่ซาพอดีเลยได้นี่
สอง สามสี่ห้า หก
เจ็ด
เจ็ดแปดเก้า
แปด
ป้า
พอดีสิบพอดีสิบคู่เท่าตัวนี้
มีแต่ครูใหญ่ด้วยนี่
อ่าเบอร์เดียวกันหมดเลยที่นี่
มักบ่ป้อม
มักบ่
แม่แม่ ฟังบ่
สี่สิบเบอร์สี่สิบอัน
เอาแม่อะไร
เบอร์สี่สิบ
สี่สิบ
ลองซุปเบิ่งดูพอดีบ่คันพอดีตกเอา เกิบผู้สาวได้นี่
สาวใส่กับสุดเดทนี่
อืม เออยับมาทางนี้นะให้มัน เห็นในกล่อง
มันเห็นกองแน่
เนี่ยมาพี่เออ
ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนำ ป้าสีเกิบ
สี่เกิดมาที่
ถูกกับปีเนี่ยแล้วบ่
ไปดำหน้ารับจ้างอยู่
มัก
พอดี
คู่มือแล้วก็ได้
อยู่บ่
เอาสีนี้บ่มักสีนี้บ่
ดีงาม
เออเอาบ่
เอาจริงแหละ
เอาสินั่นหวะ เออเอาเลย นี่เนาะ ป่าเอาบ่
ไม่เอาคอยไม่เอา
ใจไปจะยะ
เออคอยไม่เอา
ใจมันก็ยังบ่ห้ามใจหรอกคุณ เท้าแล้วมันบอกมันเกิดเท้า
เกือบวัยรุ่นอันนี้เกือบผู้สาว
เกิดบรรลุนสาวผู้ใส่ไปเที่ยวไปลิน
โอ้ใหญ่
กูละเอ้ยมึง พอดีเด้น่ะ
อืมใหญ่
เออใหญ่เนาะเบอร์สี่สิบนี่เฮามีแต่สามสิบเจ็ดนึง
ขอบใจบ่บ่
เบอร์สี่สิบ
อันนี้ก็สี่สิบบ่บางทีสี่สิบมันหน่อยก็มีได้
ตัวนี้คืออยากหน่อย
เดี๋ยวนี้สามสิบเก้า
โอ้ยอย่าไปจิกลูกจิก
อืม
อีลาใส่บ่ได้ดอกลูกอีลาเป็นผู้ชาย
อืมขากได้นี่ ใส่แบบนี้หันมัน
สามสิบแปดบ่ได้
มันยามฝนนี่มันบ่อันนั้น
เนาะมันเป็นแบบนี้พ้นโตกกับบ่ยานนี่
แมน
คือสิทนได้มันเป็นนางนี่เป็นอย่าง
นี่ก็สามสิบเก้า
มันมันใส่สบายมันบ่เปื้อนนะ
คือสิบ่เจ็บตีนเนาะ
อืม
มันเป็นหนุ่มๆ
เอออันนี้ใหญ่เนาะ
อืม
เบอร์สี่สิบใหญ่
เฮาบ่ได้ดอกเฮาอ่ะนี่
เออเบิ่งดูเหยียบตีน
โอ้ยลูก
อ่ะ แล้วเป็นเทียวหอยเนาะพี่น้อง
อยู่น้ำใหญ่ไป
เกือบจะคู่ก็ได้
สิบสิบเอ็ดทั้งตัวหน่อย
สิบคู่ อันนี้คือซีเมนนิซ่านี่ได้ใส่ อ่ะแล้วเป็นเทียมหอยเนาะพี่น้อง อ่ะตอนนี้ก็ถือว่าแกะกล่องแล้วเป็นเทียมหอยเนาะกะ ขนมเดี๋ยวสิได้ออกไปท่านหน้าแล้วก็สิถือไปแจกพร้อมเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับพระอาจารย์จากฝั่งไทยที่ฝากขนมมาให้เนาะเพื่อแจกจ่ายหรือว่าเพื่อเอาไปบริจาคต่อเนาะแล้วก็ขอบใจหานแป้งสุดสุดนิวงเนาะที่ฝากเกิดมาให้ก็ได้ค่ะเป็นเดียวหมอยเนาะก็ขอให้พระอาจารย์หานแป้งสุดนิวงและก็พร้อมด้วยพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับมือสุขุสุคนมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอายุมั่นขวัญยืนเนาะเฮ็ดจังไดก็ขอให้เจริญก้าวหน้ามือสุขุสุคนเด้อขอบคุณหลายๆก็สำหรับคลิปนี้ทิพย์ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับตอนนี้สวัสดี อันนี้เอา ขนมไปให้ น้องตายตายไปอยู่นะพี่น้องตายไปดำนาก่อนละไปดำนาทิพย์นั่นแหละ แต่ว่าจักเพิ่นสิอยู่บ้านบ่นี่ เพราะว่าตายไปอยู่ มื้อนี้วันเสาร์ต้นน่าจะอยู่อยู่ อยู่เพราะว่า ต้น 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 ไส เห็นแต่ <laughs> เห็นต้นบ่นุ่ง บ่นุ่งอันนั้นน่ะ
คือบ่ได้นุ่งเสื้อ
บ่ได้นุ่งเสื้อเอ้า ขนม พระอาจารย์ฟังไทยฝากมา
ขอบใจฝากขอบใจเพิ่นนะ
อืม <laughs> บ่ได้นุ่งเสื้อบ่ได้นุ่งเสื้อ เออ หากว่าฮอด เมื่อคืน เออตายไปก่อนเลยเด้ เจ้าหน่อยก็สินำไปคือกัน นี่เนาะ <laughs> เออ น้องบ่อยู่ตายบ่อยู่ ต้นบ่อยู่มีแต่แม่สตายอยู่ อ่ะ เดินทางต่อวันนี้ <laughs> ไปดำนาพี่น้องวันนี้